รถเร็ว 171 ก็กำลังจะเข้าสถานีบ้านโป่งนะครับ เป็นรถโดยสารขบวนแรกเลยที่จะผ่านประแจตัวใหม่ที่เพิ่งติดตั้งไปนะครับ ถ้านับขบวนแรกจริงๆก็จะเป็นรถรบนนะ ที่เพิ่งเคยมารอเปิดทางพอดี แต่ 171 จะเป็นรถโดยสารขบวนแรกนะครับ ที่จะวิ่งผ่านประแจตัวนี้
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
ผ่านไปได้เรียบร้อยด้วยดีนะฮะ
รถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่ 1 ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ เร็วขบวนที่ 171 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง บางบำรุง ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่และสุไหงโกลกครับ มีตัวโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 เพื่อนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
เรียบร้อยแล้วก็ยังทำงานกันต่อนะฮะ ทำงานก็ลุยงานกันต่อนะครับส่วนนี้171ก็รอเวลาออกเดินทางต่อไป